ครับผมร้านชุดขับขี่บิ๊กไบค์มือสองเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมมีเสื้อการ์ดทรงสปอร์ตนะครับ เป็นผ้า Air Flow แต่ว่ามันเป็น All in one นะ All in one คือเขามีทั้งซับกันหนาว ซับกันน้ำแล้วก็เสื้อนอกที่จะเป็นผ้า C2 นี้มาด้วยนะ และมีมา 2 ตัวนะครับทั้งคนตัวเล็กและคนตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยว ตัวใหญ่ก็มีนะครับ นี่เป็นไซส์ของคนตัวใหญ่นะครับ ก็จะเป็นนี้เลยนะ มีมา 2 ตัวเป็นเสื้อคู่นะครับผม เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็คุณสมบัติของมันละกันนะครับผม เบื้องต้นก่อนเลย ตัวนี้นะ ตัวนี้อก 46 ยาวไม่มาก ตัวนี้ยาวไม่มาก ยาว 23 นิ้วนะครับ ยาว 23 นิ้ว ก็เหมาะกับคนไซส์ M ไซส์ L นะครับ ตัวนี้อก 46 นะครับ ดูเต็มๆ เพราะว่าผมใส่กับไอตัว liner ข้างใน 2 ชิ้นเลยนะครับ อก 46 ยาว 23 นะครับ ตัวนี้ผ้าภายนอกนะ เป็นผ้า Air Flow ทั้งหมดเลยนะครับ มีปรับรัดแขนนะนี่ที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ก็เลือกเอาฟังก์ชันรัดตามสบาย แล้วก็นี่ปรับรัดการ์ดให้มา 3 ระดับนะ 2 จุด ตัวนี้กระชับแน่นอนนะครับ ถ้าเราถอดข้างในออกก็กระชับแน่นอนก็รัดตัวนี้ได้เพิ่มนะครับ เอว ปรับรัดได้ด้านหลังนี่นะครับ มีการ built-in ติดแล้วก็ ยื่นมามากกว่าด้านหน้า เพื่อป้องกันการก้มนะครับ จะได้ก้นไม่เปิดเนาะ นี่ reflect มีนะ ตัวนี้เหมาะกับการ touring เลยแหละครับ นะครับ ตัวนี้ reflect มีนะ ไฮไลท์มันอยู่ที่ด้านใน คือต้องบอกกันว่าผ้า Air Flow มันไม่กันน้ำแต่คราวนี้เราอยากให้มันกันน้ำมันก็จะมีซับกันหนาว แล้วก็ซับกันน้ำมา ให้ด้วยสำหรับตัวนี้นะครับผม ขออนุญาต ค่อยๆถอด แล้วมันสามารถที่จะแยกชิ้นได้นะด้วยนะครับ นี่ ตัว liner ด้านในนะ มี 1 ชิ้น 2 ชิ้นนะกันน้ำแล้วก็กันหนาว เดี๋ยวผมถอดออกให้เลยแล้วกันนะครับ คือ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้ลมเย็นสบายนะครับ แต่มันจะไม่กันน้ำนะ มันก็ ถอดออกเลยนะครับ ถอดกันน้ำออก ถอดกันน้ำออก ก็ใส่เป็นเสื้อ Air Flow เพียวๆเลยนะครับ ก็มีการอะไรปกตินะครับ มีการอะไรปกติ รับลมระบายอากาศได้ดี ก็เย็นสบายเหมาะแก่กับหน้าร้อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันกันน้ำด้วย แต่ ก็กลัวว่าระบายอากาศไม่ดีนะเราพกเฉพาะซับกันน้ำ ติดตัวไปนะซึ่งมันก็ไม่หนามากถ้าเกิดสุ่มเสี่ยงที่จะมีฝนเราก็ค่อยเปลี่ยนมันไม่ใช่เปลี่ยนสิเติมมันเข้าไปนะครับเติมมันเข้าไปในเสื้อเรานะ ตัวนี้นะ อันนี้คือเสื้อเมนก่อนนะนี่ เสื้อเมนของมันก่อนนะครับ ตัวนี้คือไม่มี liner แล้วนะตอนนี้ใส่แบบไม่มี liner ติดนาฬิกา <laughs> ขอโทษ นี่ผมใส่แบบไม่มี liner ละตัวแบบนี้นี่คือเย็นสบายแน่นอนนะครับ นี่คือ ตัว ตั้งต้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวตั้งต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้ว มาดูนี่นะครับ ตัวนี้มัน แยกได้เป็น2ชิ้นนะครับ แยกได้เป็น2ชิ้น ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นซับกันน้ำนะครับ ถ้าหน้าฝนเราตัวเนี้ย ใส่กระเป๋าคาดเอวเราไปก็ได้นะแค่นี้เอง นะ ใส่กระเป๋าคาดเอวแล้วก็ติดไปนะครับถ้าจะลุยฝนก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้า ไปหน้าหนาวประเทศไทยก็ อาจจะไม่มีฝนก็ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ตัวเดียว พกไปนะครับพกไปมันสามารถแยกใส่ได้นะไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะ ชุดนี้ได้อันนี้ได้นะครับหรือจะทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้นะครับเมื่อที่อยู่ภาคใต้บางทีกว่าจะมาถึงทางเหนือนะครับ3อากาศพกมาเลยตัวเดียว all in one จบนะครับพวกนี้ใส่ปี๊บนิดเดียวเองนะครับผม ลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับมันแยกใส่ได้ตัวนี้เป็นกันหนาวนะครับ นี่เป็นกันหนาวตัวนี้เป็นกันน้ำ ประกอบร่างกันได้เสมอนะครับผม ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับ All in one Tour Master ตัวเดียวจบนะครับอีกตัวนี่สเปคเหมือนกันนะมี3ชิ้นเหมือนกันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทเหมือนกันนะครับไซส์58นะครับเป็น 3XL นะครับเป็น 3XL ไซส์58ยาว28นะครับราคา 2,800 นี่ ตัวนี้ มีกันหนาวมีฟังก์ชันเดียวกันเลยนะครับผมขออนุญาตรีวิวเป็นตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็นขนาดก็พอนะครับเห็นไหมฮะ reflect มีพอใช้ตัวนี้มี built-in ติดนะ built-in ด้านในมีการ์ดถอดได้นะการ์ดพวกนี้ reflect เขาก็ถือว่ามีพอใช้เลยนะครับสำหรับการเดินทางยาวๆนะครับตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับถ้าใครจะ ลุยข้ามประเทศก็ผมคิดว่าตัวนี้ตัวเดียวก็จบนะครับถุงมือหนาๆถุงมือนี่พกไป2นะครับผมถ้าเจออากาศหนาวๆนี่ต้องแยกใช้ตัวของถุงมือกันหนาวต่างหากนะครับถ้าหน้าหนาวนี่กอโซเลนี้ หนาวมากๆนะครับเพื่อนๆถุงมือธรรมดาเอาไม่อยู่นะครับตอนเช้าแนะนำให้ใช้ถุงมือกันหนาวมาด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวรับชมรีวิวอื่นๆของทางร้านได้เสมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ รับชมภาพนิ่งเพิ่มเติมได้นะครับ ทางน้องเอวินมาเดี๋ยวเขาส่งให้นะครับแล้วก็ สามารถดูสินค้าตัวอื่นๆได้อีกในทางเว็บไซต์นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปเลือกชมดูชอบตัวไหนแคปหน้าจอมา ประเมินสอบถามน้องเอมินได้ว่าไซส์ตัวนี้เราใส่ได้ไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้รับสินค้าไปแล้วภายใน7วันถ้าใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนสินค้าได้นะครับไม่ต้องกังวล นะฮะ โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมากนะครับสวัสดีครับ